ว่าตำหนิติติงคุณต้องยอมรับความอ่าติติงของคนอื่นด้วย อย่าคิดว่าตัวเองถูกเสมอไปนะมันไม่ใช่นะ เอออย่าคิดว่าตัวเองถูกเสมอไปตัวเองมันก็มีผิดคนเรามีผิดทุกคนแหละ เออถูกมากผิดมากผิดน้อยแค่นั้นเอง ยอมยอมรับความเป็นจริงได้แค่ไหนแค่นั้นแหละ นะ ยอมรับความจริงได้หรือเปล่า ต้องยอมรับความเป็นจริง เออคนเราถ้าทำดีเนี่ยไม่ต้องกลัวอะไรคุณทำดีไปได้เลยเออไม่มีใครเขาว่าคุณอยู่แล้วมีแต่สรรเสริญเยินยอมีแต่คำชม เอ่อถ้าอันไหนมันไม่ถูกไม่ควรเขาก็ต้องออกมาตำหนิติติงอันนี้มันเป็นเรื่องที่ถูกอยู่แล้ว ยอมรับได้ไหมล่ะ อืมยอมรับไม่ได้ก็มันก็ต้องก็ต้องยอมรับต่อไปเพราะเราตำหนิติติง อยู่แล้ว อืม โดนแล้วเนี่ยเปียกเปียกเปียกมาครึ่งตัว นะ ไม่ได้สาดแล้วก็เทน้ำใส่เลยล่ะ <laughs> น้ำเย็นๆด้วยนะน้ำเย็นๆด้วย เทน้ำใส่เลย อืม <coughs> ถ้าคนเรานะบอกตรงว่าถ้าทำถูก เราก็สรรเสริญเยินยอเราก็คิดว่าดีมันดีอยู่แล้วถ้าทำดีทำถูกทำถูกต้อง เราโอเค เอ่อแต่ถ้ามันผิดเราก็ต้องติติง นะต้องพูดจริงนะว่าเอออันนี้มันไม่ถูกนะ คนเราถ้ามาตรฐานเดียวกันอ่ะเราต้องจัดการทุกรูปแบบทำทุกอย่างเพื่อให้เห็นว่ามาตรฐานเดียวกันไม่ใช่มาตรฐานที่จำปาดงที่เดียวเท่านั้นไม่ใช่ ต้องยอมรับด้วย นะยอมรับความเป็นจริงด้วยแค่นั้นเอง <laughs> เออ ใช่น้องแอดมินน้อยก็มาปะแป้ง เออ เราก็ยอมรับได้แหละทุกคนต้องเข้าใจนะ เรื่องราวน่ะต้องเข้าใจว่าเออถูกแล้วก็ไม่ได้ว่าหรอกมันก็โอเคคุณก็ดำเนินการไป แต่มันต้องมีมาตรฐานที่มันเด่นชัดความว่ามาตรฐานต้องเด่นชัดไง เออน้ำมาตรฐานเดียวกันก็คือต้องเด่นชัดทุกที่ทุกทาง ถ้าอันไหนมันไม่ถูกไม่ต้องในสังคมเราก็จัดการได้ดำเนินการได้หมดไม่ใช่จะเลือกปฏิบัติ เน้นอย่าเลือกปฏิบัติ อ่าเห็นไหมถ้าเลือกปฏิบัตินี่ถือว่า มาตรฐานไม่มีเลย เออหลักการไม่มีอะไรเลยชีวิตคุณมีอคติอย่างเดียว มันชัดเจนไหม สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับคุณกุศรักนะครับ อ่า มันมาตรฐานมันต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันนะ คุณจะทำอะไรคุณจะจัดยังไงอะไรแบบไหนดำเนินการไปได้ ถ้ามันมาตรฐานเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะทำเพื่อ สังคม ทำเพื่อส่วนรวม ทำทุกที่ อันนี้เราจะชมเชยแล้วก็สนับสนุนเลยชมเชยเลยนะ เออไม่มีการแบ่งแยกไม่มีการอะไรคือชมเชยเลยก็คือเราจะดำเนินการทุกอย่าง เออเพราะ เพราะฉะนั้น นะเพราะฉะนั้นเรานี่แหละนะครับ ถ้าไหนมันไม่ถูกไม่ควรเราก็ต้องออกมาตำหนิติติงต้องยอมรับความติติงของ อ่าประชาชนทั่วไปได้ เหมือนกับอ่า เหมือนกับรัฐบาลอ่ะ ทำดีแล้วก็สรรเสริญทำไม่ดีแล้วก็ต้องออกมาตำหนิติติง นะ คุณเป็นคนสาธารณะคุณต้องยอมรับ นะคุณต้องยอมรับ ติติชมได้ด้วย เออเห็นไหม ชัดเจนนะ เอฟ ซี นะ ถ้าทำดีเราก็ไม่ได้ว่านี่ทำถูกต้องเราก็โอเคแต่ถ้าทำไม่ดีเราก็ต้องตำหนิติติงอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ถูก นะ <coughs> อ่า สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีพี่แดงนะสวัสดีครับผมนะ ใช่ครับผม ถ้าทำผิดก็ดำเนินการไปสิถูกไหมล่ะเราไม่ได้ว่านะใครทำผิดก็แล้วแต่เราไม่ได้เข้าข้างคนผิด อ่ะไม่ได้เข้าข้างผิดดำเนินการได้เลย เออแต่ ถ้ามันดำเนินการซ้ำๆซักๆซ้ำๆซักๆเนี่ยอยู่อยู่ฝ่ายเดียวเนี่ยเรามองออกเราดูว่ามัน อ่ามันจะเอียงนะครับลำเอียงหรือเปล่า คุณมีอคติหรือเปล่าอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยมันก็ผิดแล้วแค่คุณดำเนินการคุณก็ผิดแล้ว สมัยก่อน อยู่ข้างเดียวกัน สมัยก่อนอยู่ฝั่งเดียวกันไม่เห็นมีปัญหาอะไรแบบนี้ นะ เอ่อพอออกมาคุณทำแบบนู้นแบบนี้สร้างสถานการณ์เนี่ยอันนี้มันชัดเจนอยู่แล้ว เอฟ ซี เออ ถ้าไม่ถ้าไม่ผิดก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะเขาไม่เคยทำหรอก ในสารบบ ประเทศไทยอ่ะบอกตรงๆนะครับไม่มี เออไม่มี ใช่ มันไม่มีอยู่แล้ว เอฟ ซี เราแอดเข้าใจในในเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะ ถ้าผิดเรายอมรับ เออ เขาก็รับบริจาคทางนั้นที่อื่นเขาก็รับบริจาค ไม่มีปัญหานี่นะครับเขาก็เคลียร์รับบริจาคทางนั้น เออมันไม่ได้มีปัญหาเรื่องรับบริจาคนะคุณรับก็รับไปไม่ได้ถามว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขารับบริจาคแหละ ถ้าคุณทำให้ถูกต้องมันก็โอเค เออคุณก็มาชี้แจงทางเราเนี่ยถ้าคุณอยากจะรู้จากอะไรเนี่ย นะมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว เออชัดเจนอยู่แล้วเราก็ดำเนินการอยู่แล้ว เออถ้าเอาง่ายๆ ถ้ามันผิดหรือมีการฉ้อราษฎร์บังหลวงหรือว่ามีการฉ้อฉุนในเรื่องราวพวกนี้เนี่ย เอฟ ซี เขาก็ทำครั้งเดียวแล้วเขาก็เลิก บอกได้เลยว่าทำครั้งเดียวเขาก็เลิกเขาไม่เอาอีกแต่นี่พอเราเสนอยังไงเขาก็มาช่วยทำเสนอยังไงไม่ว่าจะเป็นโครงการไหนๆเขาก็ช่วยตลอดทำไมเขาถึงต้องช่วยอ่ะ ต้องถามตรงนี้นะครับเพราะเขาไว้เนื้อเชื่อใจว่าเราไม่ได้มีเรื่องอื่นทำไมเขาต้องทำถ้าคนเราเนี่ยถ้าเขารู้มีคันละแค่ระคายว่าไอ้หาแม่ง เออ อ่าไม่ซื่อเว้ยเอองิบงับเว้ย นะหาเรื่องนู้นนี่ก็คือพูดง่ายจะเอาผลประโยชน์ใส่ ทำครั้งเดียวก็เลิกแล้ว แล้วก็จะไม่ได้สนใจอีกทำครั้งเดียวแต่นี่ไม่ใช่อย่างนั้น เออไม่ใช่อย่างนั้น เขาเวลาเราอ่าต้องการความช่วยเหลือต่างๆหรืออ่าร่วมการร่วมบุญเรื่องอะไรเขาก็มาช่วยทำไมเขาต้องทำแล้วทำอีกทำซ้ำๆบ่อยๆเพราะอะไร เขาไว้เนื้อเชื่อเนื้อเชื่อใจ ไม่ใช่ว่าจะไปหลอกคนเรามาหลอกได้ครั้งเดียว ถ้าพูดถึงหลอก คนไม่ได้โง่ นะมันก็บอกว่าโง่อยู่ตลอดแหละ เออ ไม่ใช่ นะ บอกง่ายๆเราเราพยายามชี้แจงพยายามเอ่ยอ้างชี้แจงเรื่องราวอะไรต่างๆแล้วหลายครั้งหลายคราวนะแต่บางคนก็ไม่เข้าใจเราเข้าใจอยู่นะ เออเราเข้าใจอยู่ นะ <coughs> เข้าใจนะเขามันแน่นอนอยู่แล้ว คนเรานะ บอกตรงว่า ถ้าเขาจะทำให้มันเป็นมาตรฐาน สากลเป็นมาตรฐานแบบเดียวกันน่ะเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ไม่จำกัดว่าจะเป็นช่างใหญ่หรือไม่จำกัดว่าเป็นใคร ถ้าทำผิดเขาร้องเรียนเลย ไม่เกี่ยวที่ไหน ทุกที่มีมีฉ้อราษฎร์บังหลวงมีทุกที่คุณร้องเรียนได้เลย ไม่จำเป็นต้อง ที่อื่นกูไม่สนกูจะร้องเรียนที่นี่ที่เดียวอันนี้เขาเรียกว่ามาตรฐานไม่เหมือนกันมาตรฐานไม่เท่ากันมันจะเป็นแบบนั้นชัดเจนไหม เออมันจะเหมือว่าเป็นมาตรฐานคนละมาตรฐาน คุณจะร้องเรียนแต่ที่เดียวนั่นคือเจาะเจาะจงตั้งใจที่จะกลั่นแกล้งหรือเปล่า มันก็ไม่มีที่อื่นก็เหมือนกันนะที่อื่นก็เหมือนกันเขาก็ทำแบบนี้ ใครจะเอางบประมาณมาจากไหนถามว่าคนเขารวยเหมือนกันทุกคนไหมมันก็ไม่คนเขารวยน่ะเขาทำบุญเขาไม่เอ่ยนามไม่เอ่ยชื่อด้วยซ้ำไปเขาก็จะทำเขาก็ทำไปนะไปทำเอง นะเขาจะอ่าสร้างวัด สักวัดหนึ่งเขาก็ไปสร้างเองก็ไม่มีใครไปตรวจสอบเขาเนี่ยเพราะเงินของเขาไง แต่หลายๆที่ก็ทำกันอย่างนั้นเหมือนวัดเนี่ย อ่ารับบุญรับบริจาค ก็มีเยอะแยะไป ทุกที่ หลายหน่วยงานหลายองค์กรหลายสถานที่เขาก็ทำแบบนี้คุณก็ตรวจสอบได้มันไม่ได้มีปัญหานะคุณอยากมาตรวจสอบแต่ตรวจสอบมันต้องดูว่าตรวจสอบมันต้องตรวจสอบหลายๆที่ด้วยกันถ้าคุณเป็นนักตรวจสอบคุณเป็นนักตรวจสอบว่าอันนี้ถูกผิดคุณก็ไปตรวจสอบทุกที่ ทำได้หมดเลย ไม่ใช่ว่างานเล็กงานน้อยกูเอาที่เดียวอย่างเดียว มันก็เกินไปก็เอาที่เดียวอย่างเดียวมันก็ถือว่ามันเจาะจงเกินไปทุกที่คุณต้องทำให้เหมือนเหมือนกันถ้าคุณจะเป็นนักตรวจสอบ นะก็เอาต้องเอาให้เหมือนเหมือนกันดิ นั่นแหละเขาเรียกว่ามาตรฐานนี้คือมาตรฐานเดียวกันไม่ใช่ว่าคุณ ที่อื่นมึงทำผิดขนาดไหนกูก็ไม่ไปมึงทำยังไงกูก็ไม่สนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ เออมันก็ผิดไงเราก็มองออก นะมันก็มองออก เราเข้าใจเรื่องนี้เราเข้าใจเรารู้ เออคุณตรวจสอบได้เราไม่ได้ว่าคุณคุณอยากตรวจสอบตรวจสอบไปแต่ว่าที่อื่นคุณก็ต้องตรวจสอบด้วยเพราะว่ามันการการที่ทำผิดเนี่ยมันมีที่อื่นด้วยไม่ใช่ที่นี่ที่เดียว คุณสงสัยคุณตรวจสอบเลย ได้ไหมตรวจสอบไปดิ เออไม่มีใครว่าแล้วเราจะชมเชยแล้วอาจจะ อ่าอาจจะส่งเสริมด้วยถ้าคุณทำแบบนั้นเราส่งเสริมด้วยถ้าคุณจะตรวจสอบทุกที่ ส่งเสริมด้วยเพราะว่าเออคุณทำเพื่อประโยชน์ของสังคม ทำเพื่อส่วนรวมทำเพื่อสังคม นะอย่าไปพูดแบบนั้นอายปาก ทำเพื่อสังคมทำเพื่อส่วนรวมนะอายปากเพราะคุณต้องทำ ทุกที่ที่มีความผิด อ่ะทำไปเลยทำทุกที่ที่มีความผิดทำไปเถอะไม่ว่ากัน อ่า อันนี้ถือว่าถูกต้องเราสนับสนุนถ้าทำแบบนั้นถือว่าคุณ เป็นคนจริงนะครับ